สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องเล่าจากพระธุดงค์ มารับฟังกันได้เลยครับผม สำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระนางมัทรี เสด็จมาในกลางป่า ในระหว่างที่หลวงปู่ชอบท่านจำพรรษาณวัดป่าหนองวัวซอนี้ได้มีเหตุการณ์ที่น่าจะบันทึกไว้อย่างหนึ่งก็คือ เวลากลางวันวันหนึ่ง หลังจากที่หลวงปู่ ได้ทำความเพียรอย่างเต็มที่แล้ว ท่านก็พักจำวัดอยู่ในกุฏิ เผอิญวันนั้นโยมมารดาของท่านที่บวชเป็นชี และยังอยู่ที่วัดป่าหนองบัวบาน ได้มาเยี่ยมท่านที่วัด ท่านเล่าว่า กำลังจำวัดอยู่เพลินๆเพราะเพิ่งจะพักจากการทำความเพียรอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งอากาศก็เป็นใจ ด้วยฝนกำลังตกอยู่ ตกใจตื่นด้วยเสียงโยมมาเรียกท่าน เร็วๆเข้ารีบไปศาลาโดยด่วนเถอะคุณลูก นิมนต์ไปศาลาพระนางมัทรีมาอยู่ที่ศาลาเนี่ย เร็วเถอะท่านพระนางมัทรีมา โยมได้เร่งท่านหลวงปู่ ท่านบอกว่าตื่นขึ้นด้วยเสียงเรียกของโยมมารดา ทั้งเร่งเรา ทั้งทุบประตูกุฏิ เสียงโยมว่ามีคนมานิมนต์ไปที่ศาลา ท่านรีบคลองผ้าแล้วก็ลงมาจากกุฏิมาทันที เพื่อตามใจโยม ไม่ทันคิดว่าเป็นใคร มาทำไม มาธุระอะไร โยมให้รีบไปท่านก็ตามใจโยม พระนางมัทรีมาที่ศาลา โยมแม่กล่าวย้ำ เมื่อเห็นท่านลงมาจากกุฏิแล้ว ท่านก็ได้กล่าวว่า ท่านยังไม่ทันจะคิดอย่างไร สงสัยหรือค้านว่า พระนางมัทรีที่ไหนอย่างไร พระนางมัทรี จะมาอยู่ที่ศาลาได้อย่างไร อย่าว่าแต่ซักหรือคาดคั้นถามโยมเลย แม้แต่จะคิดพิจารณาอะไร ก็ไม่ทันได้กระทำ พอท่านก้าวลงจากกุฏิ มาพ้นได้เพียงอึดใจเดียว เสียงไม้ก็ลั่นเอียดอาร์ตดังสนั่น พร้อมกับเสียงดังโครมใหญ่ก็บังเกิดขึ้น กล่าวคือต้นไม้ใหญ่ หน้ากุฏิของท่าน หักโค่นล้มลงมาทับกุฏิของท่าน แหลกละเอียดเป็นจุนไปต่อหน้าต่อตาของท่านเอง และโยมมารดาท่าน ก็ยืนตะลึงอยู่ตรงนั้น ถ้าหากท่านยังนอนหลับอยู่ในกุฏิ ท่านได้เล่าว่าไม่อยากจะคิดเลย ว่าร่างกายจะแหลกเหลวไปฉันใด และได้ความว่า ฝนตกหนักมากตั้งแต่ก่อนหน้านั้น ตลอดทั้งวันทั้งคืน น้ำฝน คงจะเซาะรากไม้ใหญ่ทีละน้อย จนถึงกาลเวลา ที่มันไม่อาจยืนต้นต่อไปได้ จึงได้หักโค่นล้มลงไป แต่อัศจรรย์ว่า เมื่อจะต้องหักโค่น ลงมาทับกุฏิของท่าน ก็ได้เกิดเรื่อง มาทำให้ท่านแคล้วคลาด พ้นมาจากที่นั่นเสียได้ โยมแม่ท่านกล่าวว่า วันนั้นคิดอย่างไรไม่ทราบ ตั้งใจมาเยี่ยมพระลูกชาย แวะไปพักที่ศาลาก่อน ก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่ศาลา แต่งตัวอย่างนางกษัตริย์ สวยงามมาก นางบอกว่า นางชื่อพระนางมัตสี โยมแม่เล่าว่า ทั้งประหลาดใจและดีใจมาก ที่ประหลาดใจก็คือพระนางมัตสีนั้นมีอยู่ในเวสสันดรชาดก ไม่คิดว่าจะมีตัวตนจริงๆ และดีใจ ได้เห็นพระนางมัตสี เสด็จมาหาถึงบนศาลาในกลางป่า ทั้งสวยงาม ทั้งยิ้มแย้มพลิ้มพลาย งามจับตาเสียเหลือเกิน จึงอยากให้พระลูกชายรีบไปศาลา ได้ดูนางมัตสีให้เป็นบุญตา และโยมแม่ก็ยืนยันว่า เห็นพระนางมัตสีมาที่ศาลาจริงๆ ถามชื่อนางกษัตริย์คนงาม นางก็บอกประกาศว่า ตนก็คือพระนางมัตสี โยมแม่บอกว่า เกิดมาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหน ที่สวยงามอย่างนั้นเลย อย่างไรก็ตาม เมื่อเหตุการณ์ผ่านพ้นไปแล้ว โยมมารดา ได้นำท่านหลวงปู่ชอบไปที่ศาลา ก็ไม่ปรากฏว่ามีพระนางมัตสีหรือผู้หญิงคนใดอยู่ที่นั่นเลย ความจริง ไม่มีใครบนศาลาเลยด้วยซ้ำ เห็นแต่ภาพพระเวสสันดร และพระนางมัตสีที่ติดประดับอยู่บนศาลามาแต่ก่อนแล้ว ถ้าไม่กล่าวว่าเป็นเพราะเหตุอัศจรรย์ ไม่รู้ว่าจะกล่าวอย่างไร เทวดา จึงได้ดลบันดาลนิมิตเพศเป็นพระนางมัตสี มาให้โยมมารดาเห็น และไปเรียกท่านให้พ้นภัย ที่จะต้องถูกต้นไม้ใหญ่ โค่นล้มลงทับกุฏิ ที่ท่านจำวัดอยู่ เป็นธรรมดาของศาลาวัดป่าทั่วไป ที่จะมีผู้ถวายรูปพระพุทธเจ้า หรือรูปตามเรื่องในชาดกต่างๆ โดยเฉพาะเมื่อสมเด็จพระบรมครู สัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระชาติในชาติสำคัญถึง10ชาติ ที่เรียกว่าทศชาติ อันเริ่มตั้งแต่พระสุวรรณสาม พระเตมี พระมโหสถ กระทั่งพระเวสสันดรเป็นชาติสุดท้าย ทางวัด ก็มักจะนำภาพเหล่านั้น ใส่กรอบ ประดิษฐานไว้บนศาลา ให้ญาติโยมได้เคารพบูชา รูปพระเวสสันดร และพระนางมัทรี ก็เป็นภาพหนึ่ง ที่ติดอยู่บนศาลา เช่นภาพในชาดกทั้งหลายทั่วไปนั่นเอง เรื่องราวต่อมา หลวงปู่ชอบ ท่านได้อธิบายถึงป่าที่เป็นป่าจริงๆท่านบอกว่าป่าที่บริบูรณ์ด้วยต้นไม้ใหญ่ สูงเสียดฟ้า มืดครึ้ม ช่วงใดที่ต้นไม้ยังไม่ใหญ่ขนาด สำหรับคำว่าใหญ่ขนาด ในสำนวนของท่านก็หมายถึงใหญ่จริงๆท่านบอกว่า แต่ก็มีเถาวัลย์รกเลี้ยวปกคลุมหนาแน่น หนามไผ่ หนามหวายเต็มไปหมด ที่สำคัญก็คือ วัดหนองบัวซออุดมสมบูรณ์ ด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ทั้งสัตว์เล็กอย่างพวกกระต่ายไก่ป่า นก ลิง ค่าง บางชะนี ทั้งสัตว์ใหญ่อย่างพวกเสือ กระทิง หมูป่า เม่น หมี โดยเฉพาะเจ้าป่าใหญ่ อย่างพวกช้างป่า จะผ่านมาในเขตวัดมิได้ขาด สำหรับเสือนั้นมีอยู่มากมาย ได้ยินเสียงร้องครางแทบทั้งคืน ทั้งมนุษย์และสัตว์ ต่างก็อาศัยผืนแผ่นดินในโลกเป็นที่อยู่ที่อาศัยเช่นเดียวกัน ไม่ได้มีการปักป้าย กั้นเขตแดนไปว่า นั่นมันเป็นเขตของมนุษย์ นี่คือเขตของสัตว์ ถ้าถิ่นใดแดนใด มีสัตว์พำนักพักพิงอยู่มากมาย ก็เรียกว่าป่าแต่ถ้าต่อมา มนุษย์เข้าไปในถิ่นนั้นมากขึ้น พวกของมนุษย์มากกว่า ถิ่นนั้นแดนนั้น ก็จะกลายเป็นเมืองต่อไป ละแวกถิ่นที่พระธุดงค์กรรมฐาน ไปตั้งเสนาสนะป่า สำหรับเจริญสมณธรรม ระหว่างพรรษาการฝนตกหนักนั้น ยังไม่อาจขีดเส้น ปักเขตแดนลงไปว่า เป็นป่า หรือเป็นเมือง คงดูก้ำกึ่งกันอยู่ แต่นั่นแหละ แม้จะมีมนุษย์อยู่บ้าง แต่ก็ยังเป็นส่วนน้อย จึงดูคล้ายกับมนุษย์เป็นผู้ล่วงล้ำก้ำเกินเข้าไป อาศัยอยู่ในเขตของป่าของเขา อย่างไรก็ดี พวกสิงสาราสัตว์เหล่านั้น คงจะรู้สึกถึงรังสีแห่งความสงบเย็น ที่บรรดามนุษย์ผู้มีศีรษะโล้น ครองผ้าสีแก่นขนุน ที่มาพำนักอยู่ตามกระต๊อบแค่ไม้ไผ่ ท่านแผ่มาให้ด้วยความเมตตา มันจึงไม่แสดงปฏิกิริยาต่อต้านใดๆให้ปรากฏ สัตว์ก็อยู่ส่วนสัตว์ พระก็อยู่ส่วนพระ วันดีคืนดี ช้างป่าบ้าง เสือบ้าง หมีบ้าง ก็จะเดินลอยชาย ผ่านเข้ามาในเขตวัด หลวงปู่ท่านเล่าว่า หนองวัวซอสมัยนั้น มีช้างป่ามากมายเหลือเกิน สัตว์ก็มากเช่นกัน ใกล้วัดมีต้นมะขามป้อมป่ามาก พระเณรได้อาศัยฉันเป็นยาปรมัตถ์บางทีฉันมากไป กลางคืนปวดท้องจะเข้าส้วม ก็ไปพบเสือกระโดดข้ามศีรษะไปก็มี แต่มันคงจะให้ความไมตรี เฉพาะแต่ที่บริเวณวัดเท่านั้น สำหรับชาวบ้านละแวกใกล้วัด ซึ่งถือว่าอยู่ในเขตชายแดน ประชิดติดป่าของเขา มันก็ยังแสดงความเป็นเจ้าป่า หรือเจ้าดงพงไพรให้ปรากฏบ่อยๆ เช่นเข้ามาคาบเอาวัว เอาสุนัขไปเป็นอาหาร แถมยังมีเจ้าเสืออันธพาลตัวหนึ่งด้วย และมีญาติโยมถามว่าทำไมถึงเรียกอันธพาลเจ้าคะ ในตอนนั้นเป็นหลวงปู่หลุย ท่านช่วยอธิบาย ท่านเล่ายิ้มยิ้ม ท่านบอกว่า ธรรมดานิสัยของสัตว์โลก ที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ สัตว์ใหญ่ย่อมกินสัตว์เล็ก ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ธรรมดาของเสือย่อมพอใจจะจับสัตว์ที่อ่อนแอกว่ากินเป็นอาหาร เช่นพวกวัว เก้ง กวาง หรือแม้แต่สุนัข แต่มันก็จะมักจับเหยื่อ ก็ต่อเมื่อท้องของมันร้องเตือนด้วยความหิว เจ้าเสือตัวนี้เข้าในเขตหมู่บ้าน กัดวัวตายไปถึง6ตัว แต่ฆ่าไปเป็นอาหารเพียงแค่ตัวเดียว ทิ้งซากอีก5ตัวที่เหลือไว้ให้ชาวบ้านเจ็บใจเล่น ถ้าจับเอาไปใส่ปากใส่ท้อง เป็นอาหารให้คลายหิว ก็ยังพอทำเนา แต่นี่ไม่ใช่เช่นนั้น น่าสงสารชีวิตวัวอีก5ตัว ที่สิ้นไปโดยเปล่าประโยชน์ คงจะเพียงแสดงอำนาจให้ประจักษ์เท่านั้น ถ้าไม่เรียกว่าเจ้าอันธพาล แล้วจะให้เรียกว่าอะไร หลวงปู่หลุย ท่านได้ถามกับญาติโยม ที่วัดป่าหนองบัวซอ ซึ่งต่อมาก็มีชื่อว่า วัดบุญญานุสรณ์นั่นเอง เรื่อง หลวงปู่ชอบจำพรรษาที่ถ้ำนายม เทวดามาอารักขาและถวายอาหารทิพย์ ในพรรษาที่10ในช่วงพ.ศ. 2477 ท่านจำพรรษาอยู่ณถ้ำนายม จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ปรากฏให้ท่านเห็นในนิมิตตั้งแต่ท่านยังอยู่ที่วัดป่าบ้านหลางา จังหวัดนครราชสีมา กับท่านพระอาจารย์สิงห์ เมื่อท่านล่วงรู้อนาคตถึงถ้ำที่ท่านจะต้องไปอยู่ ท่านก็เดินทางจากนครราชสีมา บุกป่ามุ่งไปทางจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อสืบหาถ้ำนายมที่เห็นในนิมิต ท่านเดินทางมากับพระขาวคนหนึ่งเป็นคนบ้านนอกรักษาศีลแปดไปถึงเมืองเพชรบูรณ์ถามหาถ้ำนายม แต่ก็ไม่มีผู้ใดรู้จักจนสุดท้ายจึงมาพบเข้าเป็นถ้ำที่ซอกซ้อนอยู่ในป่าลึกจากบ้านชาวป่าที่ใกล้ที่สุด ต้องบุกป่าไม้ไผ่อันหนาทึบเข้าไปถึง5 กิโลจึงจะถึงถ้ำนายม ท่านเล่าว่าตั้งแต่เห็นถ้ำมา ท่านไม่เคยเห็นถ้ำที่ไหนจะใหญ่โตและงดงามเท่าถ้ำนายมนี้ภายในถ้ำมีบริเวณอันกว้างใหญ่ เป็นหลืบเขา เป็นชั้นช่องปล่องเปลว เพดานหินระย้าย้อยงดงาม บางตอนก็เลื่อมพราวระยิบระยับประดุจแก้วมุกดา แต่ละห้องคูหาล้วนใหญ่โตมโหฬาร ต่อเนื่องกันไปดุจห้องพระโรงและห้องหอในปราสาทราชวัง บางตอนที่แยกออกไปเป็นซอกเล็กคูหาน้อยแม้จะขาดแสงดูทึบมืดมากแต่ก็ไม่มีอับชื้น อากาศโปร่งเย็นสบาย มีลมพัดโกรกอยู่ตลอดเวลาชวนให้นั่งภาวนาเป็นอย่างมาก ท่านว่าเป็นถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์ไม่มีมดไม่มีแมลงปรากฏ พระเณรหรือใครก็ตาม จะไปทำความสกปรกในนั้นไม่ได้เลย และถ้าขี้เกียจภาวนาเห็นแก่หลับแก่นอนก็จะถูกปลุกถูกเตือนดึงแขนดึงขาเพื่อไม่ให้ประมาทในการภาวนา ท่านบอกว่าพิจารณาแล้วเคยเป็นถ้ำอยู่ในทะเลมาก่อนจนเดี๋ยวนี้พื้นถ้ำยังคงเป็นทรายทะเลอยู่แต่ก็น่าประหลาดดังที่กล่าวมาแล้ว ว่าแม้พื้นถ้ำจะเป็นทรายแต่มิได้มีมดมีแมลงเล็กน้อยอาศัยอยู่ในพื้นทราย ดังที่เคยพบในพื้นทรายแถบอื่นเลย ดูราวกับมีผู้มาปัดกวาด ทำความสะอาดให้ดูเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา บริเวณหน้าผามีกระทะเหล็กใหญ่ๆหม้อไหมากมาย ถามดูก็ไม่ทราบว่าเป็นของใคร ชาวบ้านบอกว่าได้ยินปู่ย่าตายายเล่าสืบๆกันมาว่าเคยเห็นข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้อยู่หน้าถ้ำนี้มานานนักหนาแล้ว ชาวบ้านจะมีงานฉลองปีหนึ่งก็ได้ใช้ถ้วยชามหม้อไหกระทะเหล่านี้ครั้งหนึ่งใช้แล้วก็เก็บล้างนำมาคืนที่หน้าถ้ำวางไว้เฉยๆไม่ต้องเก็บงำซุกซ่อนอะไรไม่มีใครกล้าไปฉกลักยึดมาเป็นของสมบัติของตัวสักราย ท่านกล่าวชมเชยพระขาวที่ไปอยู่ด้วยกับท่านมากว่าปฏิบัติบำเพ็ญเพียรได้อย่างน่าสรรเสริญ วันหนึ่งระหว่างนั่งภาวนาท่านเห็นเทวดาองค์หนึ่งเหาะลอยมาแต่ผ่านท่านไปอย่างไม่สนใจ และไปกระซิบอะไรไม่ทราบใส่หูผ้าขาวนั้นพอเสร็จภาวนาแล้วโยมผ้าขาวก็มาถามท่านว่า ถึงขั้นอะไรแล้ว ท่านก็เลยปรามว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยขั้นขึ้นอะไรกัน เราภาวนาต่อไปเถอะ ท่านอธิบายว่าความจริง โยมผ้าขาวผู้นั้น ได้เป็นอนาคามีแล้วออกพรรษาแล้วเมื่อท่านไปจากถ้ำนายมโยมผ้าขาวก็ยังดื่มด่ำในการภาวนามากไม่ยอมตามท่านไปขออยู่ที่ถ้ำนายมต่อพวกลูกหลานของแกเป็นห่วงอ้อนวอนให้ไปเพราะในนั้นมันอดอยากมากไม่มีอาหารกินแต่โยมผ้าขาวก็ไม่ยอมกลับบ้านกับลูกลูกชายลูกสาวจึงได้ออกอุบายชวนให้ออกจากถ้ำไปดูห้วยซึ่งอยู่ใกล้ถ้ำแล้วก็จับเอาตัวพ่อเฒ่ากลับไปบ้านพระขาวกลับบ้านก็ไม่สนใจงานการอะไร คงแต่ภาวนาและเดินจงกรมอยู่ลูกเดียว หลวงปู่เล่าว่าแกเป็นอนาคาแล้ว กำหนดรู้วันตายล่วงหน้า และเมื่อถึงวันที่แกบอกล่วงหน้าไว้ว่าจะเป็นวันตาย ลูกหลานก็ว่า ไม่เห็นพ่อเฒ่าเจ็บไข้ได้ป่วยแต่อย่างใด คงเดินจงกรมเป็นปกติ แต่ในวันนั้นเองระหว่างเดินจงกรมแกตกนอกฌานซี่โครงไปโดนล้อเกวียนหักตายตามเวลาที่บอกลูกชายลูกสาวไว้พอดี ที่ถ้ำนายมนี้มีเทพมากและมักจะอาราธนาให้ท่านแสดงธรรมโปรดพวกเขาเสมอชาวบ้านป่าที่อยู่ใกล้ถ้ำนายมที่สุดนั้น มีเพียง 2-3 ครัวเรือน มีฐานะแบบหาเช้ากินค่ำที่พยายามถวายอาหารพระก็ด้วยใจเคารพเลื่อมใส แต่ความที่เขาเอง ก็ลำบากแทบไม่มีจะกินท่านจึงไม่ค่อยจะออกมาบิณฑบาตนักเว้น4-5 วันจึงจะออกมาบิณฑบาตสักครั้งหรือบางทีการภาวนาดื่มด่ำมากท่านก็จะเว้นการบิณฑบาตนานมากขึ้นทำสมาธิทั้งวันกลางคืนเวลาเช้าสายบ่ายเย็นมืดหรือสว่าง แทบไม่มีความหมายจิตสว่างโพลงไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน จิตลงได้สนิทเต็มที่ถึงฐานสมาธิได้ครั้งละหลายๆชั่วโมง กว่าจะถอนขึ้นมาเมื่อถอนขึ้นมาแล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาจนกว่าปัญญาจะฟาดฟันกิเลสดับสิ้นลงเวลาเข้าสมาธินั้นประมาณแน่นอนไม่ได้ถ้าเป็นเวลากลางวันซึ่งอากาศมักจะร้อนสักหน่อย ก็จะอยู่ในราว2 3 หรือ 4 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนอากาศเย็นโปร่งสบายก็ 4-5 ชั่วโมงเป็นประจำแต่ก็บ่อยครั้งที่จิตอาจจะถอน ต่อเมื่อถึงเวลารุ่งเช้าสว่างแล้ว หลังจากทำสมาธิแล้วเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถท่านก็จะเดินจงกรมต่อไป จิตดื่มด่ำในธรรมที่ผุดขึ้นธรรมก็แนบกับจิตไม่เสื่อมคลาย ท่านไม่ได้สนใจกับเวลาที่ผ่านไป หรืออาหารที่ไม่ได้ตกถึงท้องเป็นวันๆเป็นอาทิตย์ผ้าขาวที่อยู่ด้วยท่านก็ไม่ได้ห่วงใยอะไรอาหารเช่นเดียวกัน จึงต่างคนต่างทำความเพียรอย่างอุกฤษท่านเล่าให้ศิษย์ผู้หนึ่งคือ พระอาจารย์บุญยฤทธิ์ฟังว่า ตอนที่ท่านนั่งภาวนาและเห็นเทวดาองค์หนึ่งเหาะผ่านท่านไปโดยไม่สนใจแต่ไปกระซิบหูพระขาวนั้นท่านก็รู้สึกอายใจยังบอกไม่ถูก แม้เราบวชมา10 ปีแล้วยังสู้เขาไม่ได้ผ้าขาวคนนั้นได้อนาคามีแล้ว เรื่องในสมัยพุทธกาลก็เคยมีที่ภิกษุบำเพ็ญภาวนาแล้วสู้อุบาสกอุบาสิกาไม่ได้อุบาสิกานางหนึ่งพิจารณาแล้วได้อนาคามีนางมีใจเมตตาเห็นแก่หมู่ภิกษุยังไม่บรรลุธรรมพิจารณารู้ว่ายังติดขัดอาหารไม่สัปปายะเป็นที่สบายแก่จิต ก็พยายามจัดหาปรุงอาหารที่ถูกแก่จริตถวายภิกษุเหล่านั้นนึกอายที่อุบาสิกาได้บรรลุธรรมถึงอนาคามีแล้วแต่ท่านทุกองค์ยังเป็นปุถุชน ท่านพยายามเร่งความเพียรอย่างหนักและสุดท้ายก็ได้สำเร็จอรหันต์ ขณะที่โยมอุปถากของท่านก็ยังเป็นอนาคามีเช่นเดิม เทวดาองค์นั้นไปกระซิบให้พระขาวมาเรียนถามหลวงปู่เป็นเชิงสับหยอกหรือให้อุบายหรือเปล่าที่ว่าถึงขั้นอะไรแล้ว แต่ก็ทำให้ท่านเร่งความเพียรหนักขึ้นจนไม่ได้เป็นอันนึกถึงการบิณฑบาตหรือฉันอาหารด้วยใจนั้นประชิดติดพันลุกไล่อยู่กับการห้ำหั่นกิเลสอย่างไม่ลดละ ท่านไม่ได้นึกถึงเดือนนึกถึงตะวันเพลินด้วยการภาวนาทั้งอิริยาบถสี่จนไม่ได้นึกถึงสังขารร่างกายเลยว่าซูบผอมอ่อนเพลียไปเช่นไรและก็ออกประหลาดใจที่วันหนึ่งได้เห็นเทวดาองค์หนึ่งเข้ามากราบคารวะขออนุญาตถวายอาหารทิพย์เทวดากราบเรียนท่านว่าที่ท่านมาบำเพ็ญความเพียรณที่แห่งนี้เทวดาได้เป็นผู้มาครองอารักขาท่านอยู่ตลอดเวลาด้วยความเคารพเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่งเหล่าเทพบริเวณนี้มีความสุขสงบร่มเย็นโดยทั่วกันโดยกระแสธรรมและเมตตาที่ท่านแผ่ไปให้โดยไม่มีประมาณเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาด้วยพระคุณเจ้าแต่ระยะนี้พระคุณเจ้าเร่งความเพียรอย่างอุกฤษไม่บิณฑบาตไม่ฉันอาหารธาตุขันธ์ขาดอาหารไปหล่อเลี้ยงร่างกายมาหลายเพลาแล้วแม้ใจของท่านจะผ่องใส อาจหาญร่าเริงในธรรมแต่ร่างกายที่อ่อนเพลียอาจจะเป็นอุปสรรคให้ท่านล้มเจ็บลงได้เทวดาสงสารทนดูอยู่หลายวันแล้ว อดไม่ได้ วันนี้ต้องขออนุญาตถวายท่านด้วยอาหารทิพย์ทางหลวงปู่เองท่านก็ตอบว่าอาหารทิพย์เป็นเช่นไรและนี่ก็ตกบ่ายแล้วฉันไม่ได้เป็นอาบัติเทวดาก็แสดงอาหารทิพย์ในมือถวายให้ท่านดูเป็นลักษณะแท่งเหมือนดินสอพองเทวดาอธิบายว่าไม่ใช่อาหารธรรมดาที่จะฉันจะเคี้ยวจะกลืนดังอาหารธรรมดา อาหารทิพย์นี้เป็นเพียงโอชารสที่จะซึมซาบเข้าไปในร่างกายเท่านั้นเปรียบเหมือนดังยาหรือน้ำเกลือ น้ำหวานที่พระอาจฉันได้หลังเพลาเพลนแล้วเพียงใช้ถูเบาๆความเป็นทิพย์ก็จะซึมซาบเข้าไปตามส่วนของร่างกายเหมือนฉีดยาบำรุงกำลังนั่นเชียว ระยะแรกนั้นหลวงปู่ท่านคานมากเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือเทวดานั้นเป็นผู้หญิงท่านเกรงว่าจะเกิดอาบัติและถึงว่ากายทิพย์ของเทวดา จะไม่เป็นที่รู้เห็นของคนทั่วไปแต่สำหรับท่านเองนั้นหลับตาก็มองเห็นเทวดา ลืมตาก็มองเห็นเทวดาแม้ทางพระวินัยจะไม่มีความเสียหายแต่ถ้าเผื่อผู้มีสายตาดีมีญาณผ่านมาเห็นเข้าก็จะเป็นที่ครหาว่าพระอยู่ลำพังกับสตรีเทวดากราบเรียนว่าอาหารที่ท่านเห็นนั้นท่านเห็นได้จากใจทิพย์เทวดาเพียงจะนำอาหารทิพย์มาถวายทางกายทิพย์ไม่ใช่กายเนื้อที่ท่านว่า ลืมตาก็เห็น หรือตาเนื้อมองเห็นด้วยนั้น แม้จริงเป็นเพราะญาณภายในของพระคุณเจ้า สนับสนุนให้เห็นดอก เทวดาเป็นผู้รักและเทิดทูนท่านผู้มีศีลธรรม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างพระคุณเจ้า เทวดาก็อยากได้บุญได้กุศลเช่นกัน จึงขอถวายอาหารทิพย์บ้าง พระคุณเจ้ายังออกบิณฑบาตโปรดให้มนุษย์ได้ใส่บาตรได้บุญได้กุศล เทวดาทำไมจึงอาภัพอับวาสนา ไม่มีสิทธิ์ถวายอาหารหรือยาบำรุงกำลัง เพื่อส่วนบุญส่วนกุศลของตนบ้าง ท่านเล่าว่าการคิดการตอบโต้นี้เป็นไปในสมาธิภาวนาตลอด ดังนั้นเวลาเพียงไม่กี่วินาที ถ้อยคำกระแส ความคิดของมนุษย์หรือเทวดาจะปรากฏไปได้ยืดยาวมาก ปรากฏว่าหลังจากที่เทวดามาถวายอาหารทิพย์ถูให้ท่านทางกายทิพย์แล้ว พอท่านออกจากสมาธิก็รู้สึกว่าร่างกายกำลังสดชื่น ราวกับได้ฉันอาหารตลอดเวลาหลายๆวันที่ผ่านมา เทวดาองค์นี้ได้เล่าถวายถึงบุพเพนิวาสที่ได้เคยมีต่อหลวงปู่อย่างละเอียด และแม้แต่จะอยู่คนละภพคนละภูมิ แต่ก็ปรารถนาขอถวายอารักขา แม้ท่านจะปฏิเสธว่า องค์ท่านมิได้ลำบากติดขัดหรือขาดแคลนสิ่งใด ความเป็นความอยู่ก็พอเป็นไปตามอัตภาพของพระธุดงค์กรรมฐาน ผู้ฉันน้อยอยู่น้อย ใจมุ่งต่ออัตต่อธรรมเป็นส่วนใหญ่ ที่เทวดาว่าท่านจะหิวจะไม่มีกำลัง ท่านก็มิได้รู้สึกเลย อย่างไรก็ดี แม้ท่านจะปฏิเสธอย่างไร เทวดาองค์นั้นก็คอยมาดูแลอารักขาท่านอยู่เสมอ บางครั้งท่านมองไปจะเห็นเทวดานั่งเรียบร้อยอยู่บนโขดหิน ห่างท่านสัก 4-5 วา ราวกับจะเป็นยาม มิให้พระต้องอนาถร้อนใจ ท่านว่าเป็นเหตุการณ์ที่แปลกอย่างหนึ่ง อันปรากฏกับท่าน ระหว่างที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำนายม จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเอง